จากสถานการณ์ทางการเมืองที่เข้มข้นในช่วงใกล้การเลือกตั้งทำให้ช่วงเวลานี้ชื่อของพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีกำลังกลายเป็นตำบลกระสุนตกจากทั่วทุกสารทิศ ตั้งแต่ประเด็นถูกวิพากษ์วิจารณ์เรื่องการสืบทอดอำนาจภายหลังประกาศเป็นนักการเมืองเต็มตัวไปต่อกับพรรครวมไทยสร้างชาติเพื่อรวมเสียงจัดตั้งรัฐบาลไปสู่เป้าหมายเก้าอี้นายกรัฐมนตรีในสมัยที่ 3แต่ท่ามกลางกระแสนิยมของพลเอกประยุทธ์โดยนับตั้งแต่พรรคพลังประชารัฐประกาศเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีเมื่อการเลือกตั้งในปี 2562 จากนั้นความนิยมของพลเอกประยุทธ์ก็ลดน้อยถอยลงในรอบ 4 ปีที่ผ่านมา สิ่งสะท้อนนี้สะท้อนมาจากฉายารัฐบาลจากสื่อประจำทำเนียบปี 2565 ถึงพลเอกประยุทธ์ว่า 8 เปื้อน ซึ่งหมายความถึงประเด็นวาระ 8 ปีที่สะท้อนมาจากภาพลักษณ์และกลายเป็นข้อครหาถึงความชอบธรรมในการครองเก้าอี้นายกมายาวนานรวมถึงสิ่งที่สังคมเคลือบแคลงสงสัยพลเอกประยุทธ์ที่พูดเสมอว่าไม่ยึดติดอำนาจทำเพื่อบ้านเมืองไม่เอื้อประโยชน์พวกพ้องแม้กระทั่งผลโพลจากสำนักต่างๆหลายแห่งได้สำรวจความนิยมผู้นำในรอบปี 2565 ที่ผ่านมาก็พบว่าประชาชนหลายภาคไม่สนับสนุนพลเอกประยุทธ์เป็นผู้นำแล้วมีเพียงการสำรวจบางภาคที่ยังมีคะแนนนิยมอยู่เท่านั้น ประเด็นเหล่านี้เห็นได้จากการอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐบาล 4 ปีที่ผ่านมาฝ่ายค้านมักพุ่งเป้าซักฟอกพลเอกประยุทธ์ในประเด็นคนใกล้ชิดที่เข้าไปพัวพันกับเรื่องกลุ่มสีเทาต่างๆรวมถึงการใช้งบประมาณและการกู้เงินต่างๆตลอดเกือบ 4 ปีที่ทำหน้าที่นายกสมัย 2 จนถูกประชาชนวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักเรื่องความไม่คุ้มค่าของนโยบายที่มาจากรัฐบาลนอกจากนี้พลเอกประยุทธ์ยังถูกฝ่ายค้านยื่นเรื่องร้องเรียนไปถึงคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช.ซึ่งปรากฏชื่อพลเอกประยุทธ์เป็นผู้ถูกกล่าวหาทั้งในฐานะเป็นครม.และฐานะนายกรัฐมนตรีเนชั่นสุดสัปดาห์รวบรวมข้อกล่าวหาที่มีต่อพลเอกประยุทธ์ 5 ประเด็นมีดังนี้ 1. กรณีการกล่าวหาครม.ทั้งคณะกรณีดำเนินการจัดหาวัคซีนโควิดผิดพลาดส่อทุจริตต่อหน้าที่ 2. กรณีกล่าวหาครม.ทั้งคณะกรณีการจัดหาชุดตรวจ ATK จำนวน 8.5 ล้านชุด 3. กรณีออกมติครม.ที่ขัดต่อกฎหมายโดยเอื้อประโยชน์ให้เกิดการทุจริตสต็อกยางพารา 4. กรณีครม.อนุมัติงบกลางและเงินสำรองจ่ายฉุกเฉินผิดวัตถุประสงค์และหลักเกณฑ์ 2,054 ล้านบาทผิดวัตถุประสงค์ 5. กรณีกล่าวหาพลเอกประยุทธ์กรณีกระทำความผิดต่อตำแหน่งราชการในการจัดหาวัคซีนโควิดที่ไร้ประสิทธิภาพสำหรับข้อกล่าวหาทั้งหมดขณะนี้ยังอยู่ระหว่างการตรวจสอบข้อเท็จจริงเบื้องต้นของสำนักงานปปช.ดังนั้นยังถือว่าพลเอกประยุทธ์เป็นผู้บริสุทธิ์อยู่ ขณะเดียวกันปมร้อนล่าสุดที่กระทบไปถึงพลเอกประยุทธ์ภายหลังนายชูวิทย์กมลวิศิษฎ์ออกมาแถลงเปิดโปงขบวนการทุนจีนสีเทาพร้อมพาดพิงว่ารถทัวร์ของบริษัท M&M Transport Service จำกัดซึ่งมีนายสิทธิไพบูลย์คำนินหนึ่งในผู้ถูกกล่าวหาคดีฟอกเงินพัวพันกับกรณีตู้ห่าวเป็นกรรมการนั้นได้เช่าซื้อมาจากห้างหุ้นส่วนจำกัด Contemporary Construction ซึ่งขณะนี้ห้างหุ้นส่วน Contemporary ก็ยังไม่ได้ชี้แจงข้อมูลข้อเท็จจริงแก่สาธารณะรวมถึงไม่ได้ถูกตำรวจตั้งข้อกล่าวหาหรือเรียกตัวมาสอบสวนดังนั้นจึงยังถือว่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้องใดๆกับกรณีตู้ห่าวแต่หลายคนอาจทราบกันแล้วว่าห้างหุ้นส่วน Contemporary มีนายปฐมพลจันทร์โอชาเป็นหุ้นส่วนและหุ้นส่วนผู้จัดการโดยนายปฐมพลคือบุตรชายคนโตของพลเอกปรีชาจันทร์โอชาอดีตปลัดกระทรวงกลาโหมน้องชายพลเอกประยุทธ์ที่สำคัญเมื่อต้นปี 2565 องค์กรต่อต้านคอร์รัปชันประเทศไทยหรือ ACT ได้ยก 5 กรณีหลักที่น่าสนใจเกี่ยวกับความเสี่ยงในการทุจริตคอร์รัปชันประจำปี 2564 โดยกรณีของห้างหุ้นส่วนจำกัด Contemporary ก็เป็นส่วนหนึ่งในตัวอย่างด้วยข้อกล่าวหาทั้งหมดกำลังเป็นวิบากกรรมของพลเอกประยุทธ์จะชี้แจงความบริสุทธิ์ออกมาในทิศทางใดกับเป้าหมายกลับมาสู่เก้าอี้นายกรัฐมนตรีให้ได้อีกครั้ง